ก็โอเคครับ ก็ก็ ก็น่ารักดีครับ น้องก็น้องก็เล่นเก่งฮะ อะไรนะ โอ้ไม่ต้อง train เลยครับน้องเขาเล่นเรื่องแรกนี่เก่งครับผมเล่นอีกฮะก็ถือว่าสอบผ่านฮะผ่าน
กระแสตอบรับดีไหมคะ
โอเคครับก็เป็นละครแบบ อ่าดูง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ผมไม่รับบทแบบที่มันเครียดๆดราม่าหรือไม่ก็บู๊หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบกุหลาบเล่นไฟก็จะค่อนข้างจะเครียดๆหน่อยเรื่องนี้ก็จะแบบสบายๆ
วันนี้มาพบปะแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ก็นานๆผมไม่ค่อยได้มางานอย่างเงี้ยครับนานๆก็ รู้สึกว่ากินแรงน้องๆบ้านศิลาแดงที่เขาแบบ ไปโปรโมทตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วไม่มีผมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยรับปาก รับปากน้องๆทุกคนว่าครั้งนี้เดี๋ยวพี่มาแน่นอนก็เลยต้องก็เลยมาครับก็ดีใจครับได้เจอแฟนละครครับ ครับผม
ยอมให้แฟนคลับ
ก็อย่างที่บอกว่านานๆมามาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ ก็ดีใจครับ
เสียงกรี๊ดดังสนั่นไหมคะพี่เสียงกรี๊ดเราเสียงกรี๊ดตอบรับเราเป็นไง
ก็โอเคฮะแต่เพิ่มวันนี้อาจจะเป็นวันศุกร์รถติดอากาศร้อนไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มาครับ
สำหรับเราจะมีแบบเป็นนั่งแท่นเป็นผู้จัดละครอีกเรื่องหนึ่งไหมคะหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับกำลังเตรียมงานอยู่ครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ก็โอเคฮะบทเปิดอะไรก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็รอเดี๋ยวรอ รอสรุปตัวละครครับ ก็เป็นแนว คล้ายๆตัวผมอะฮะก็คงแบบไม่เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ครบรสอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
เรื่องที่สองครับที่จัดนะฮะ ไม่ถึงครับยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
กับงานผู้จัดเรามีหนักใจอะไรยังไงบ้างไหมคะเรื่องที่สอง
ก็ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ลงตัว มากขึ้นเรื่องกระบวนการผลิตแต่ก็คงจะเน้นเรื่องแบบ เราก็คาดหวังนะฮะเรากลัวแบบ กลัวทำออกมาแล้วคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องอย่างเรื่องแรกมีผิดพลาดอะไรยังไงไหม
ได้โอเคฮะก็ผิดพลาดเรื่องกระบวนการผลิตนิดหน่อยบ้างแต่ว่าเรตติ้งถือว่าใช้ได้ฮะผู้ใหญ่ก็ชมก็หายชื่นใจเอ้ยชื่นใจครับชื่นใจ
กับเรื่องใหม่นี้มีอะไรติดขัดบ้างไหมคะ
เรื่องใหม่ฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะรู้ผลก็ตอนเนี่ยเดี๋ยวพอสรุปตัวละครเสร็จแล้วก็น่าจะจะจะเริ่มรู้นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
พี่บีพอจะบอกชื่อเรื่องได้ยังคะ
ก็ที่เตรียมไว้ก็ เดี๋ยวรอมัน on air ดีกว่ามั้งก็เผื่อผมจะเปลี่ยนชื่อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะยังไม่แน่ใจ
พี่วีคะตัวละครนี้มีวางวางใครไว้บ้างไหม
มีใคร
ฮะ
วางใครไว้คะ
ตัวละครพระเอกนางเอก
เรายังบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวรอให้ช่องสรุปดีกว่าครับเดี๋ยวกลัวบอกไปแล้วแบบรายชื่อไม่ตรงแล้วจะไม่ไม่
มีการแบบว่า
โอ้ไม่ไม่ไม่มีเวลาขนาดนั้นครับ
กับเรื่องนี้น่าจะต้องทุ่มเวลา ดูแลยังไงบ้างอะคะ
ก็ผมก็แบ่งเวลาของผมอยู่แล้วครับก็คิวหนึ่งถ่ายละคร คิวหนึ่งก็มาดูแลเรื่องละครที่ผู้หญิง
ถือว่าติดใจงานผู้จัดเลยไหมคะ
ก็ติดใจครับชอบครับ
พี่
แต่ว่าเล่นละครก็ติดใจครับยังเล่นละครอยู่นะฮะ
พี่พี่ขออนุญาตถามถึงน้องพอสหน่อยค่ะตอนนี้อาการน้องพอสเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
น้องพอส
พอสแข็งแรงแข็งแรงแล้วครับตอนนี้พอสออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับเพิ่งพาไปไหว้พระอยู่เลย
เป็นไงบ้างคะกับทริปทริปไหว้พระของเราเป็นทริปไหม
ก็โอเคครับก็ในในกรุงเทพนี่แหละครับก็ก็ ก็ อาการดีขึ้นมากครับแต่ก็คงยังแบบทะโมนยังซ่าอะไรไม่ได้ฮะ
ตัวเราเองตั้งใจพาน้องไปเลย
ก็คือนัดทานข้าวกันแล้วก็มันอยู่ใกล้ๆที่แบบว่าเออที่ที่ ที่ที่ผมเคารพแล้วคนอื่นก็เคารพนะฮะก็พาไปไหว้
ถือว่าเป็นพาการพาไปแก้ชงเลยหรือเปล่าครับ
ก็ เราชาวพุทธนะฮะมันก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่เราศรัทธาก็ถือว่าโอเคครับ
น้องเขายังมีอาการช้ำในหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีครับเพราะบางทีเราเล่นแรงๆบางทีเราลืมตัวไปว่าน้องเจ็บก็ยังมีเจ็บแผลเจ็บอะไรบ้างลุกนั่งก็ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยเดินก็ต้องแบบ ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับกระโดดโลดเต้นไม่ได้ครับก็ความซ่าก็ลดลงเยอะฮะดีแล้วดีแล้ว
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยบ่อยครับต่างคนก็ผมทำงานน้องต้องพักผ่อนนะฮะ
ตัวเราเองเข็ดกับการขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเลยไหมอยู่แก๊งเดียวกันเลย
ผมว่ามันอยู่ที่สติส่วนบุคคลมากกว่านะฮะหรือว่าการระมัดระวังหรือว่า บางทีมันอุบัติเหตุจริงๆไงไม่ว่า ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้บางคนอาจจะขี่รถยนต์หรือทำกิจกรรมอื่นก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ผมว่ามันอยู่ที่ อยู่ที่ตัวเรามากกว่า
ตัวเราเองก็ยังขับ
ผมก็น้อยลงครับ งานเยอะฮะ
มี safety อะไรอย่างเงี้ยป้องกันตัวเอง
เราก็ safe ปกติทั่วไปที่ ที่ทำได้อยู่แล้วครับ
เกิดอุบัติเหตุกับน้องใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะพี่
เพราะปกติระวังมากอยู่แล้วครับปกติเป็นคนขี่ช้าอยู่แล้วครับผม